ยว่าจะเป็นบักหอยครับหอยปูหอยผมหอยปูหอยโคงครับพี่น้องส่วนทั้งนี้ ได้ยังนะแม่ท่าน กักสิกลับแล้วบ่
เออจักสิได้กลับไว้อยู่บ่
<laughs> ว้าเขากำครับผมนี่เขากำไทยเวียดนามครับผมบ่ว่าจะเป็นบักหอยครับผมนี่ มัน กิโลละหกสิบบาทพี่น้องบักหอยหอยโคงกับหอยปูเลยพี่น้องพูดมาเป็นถังเลยหน่วยใหญ่แห้งอีหลีครับผม ผู้สนับสนุนเพิ่นครับผม บรรยากาศพี่น้องสายๆมาตลาดนัดไทยลาวอำเภอท่าวังจังหวัดนครพนมครับพี่น้องเพิ่นผู้ที่เพิ่นมาขายมาเอาของมาขายเดี๋ยว เพิ่นขายของหมดเดี๋ยวเพิ่นก็กลับเมื่อครับเดี๋ยวซื้อของฝั่งนี้ไปขายนำบรรยากาศพี่น้อง น้ำโขงจะลดลงจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้น้ำโขงจะลงแล้วบ่จักหน่อยลงแห้งเติบเลยครับพี่น้องเอ้ยพุ่น บรรยากาศเป็น ตลาดนัดไทยลาวครับพี่น้องมื้อนี้คือคืนครับผมมื้อนี้บรรยากาศครับสดๆสี่แยกพาพี่น้องมาเบิ่งของอยู่ของกินครับพี่น้องมื้อนี้ผมไล่ข้าวโพดครับผมเนี่ย ข้าวโพดถุงละยี่สิบบาทครับพี่น้องถูกอยู่เด้ครับผมเนี่ย เพราะว่าจะเป็นหมากฟักครับผมหมากลำไยก็มีครับพี่น้อง ปลามีแต่หวยมอหนึ่งเขาครับพี่น้องส่วนตัวนี้ปลาตัวมวยหนึ่งเขางามแห้งอยู่ดีครับผมเนี่ย หน่วยงามหน่วยบักใหญ่เลยครับผม ราคาก็แล้วแต่ตามไซส์เด้อพี่น้องเด้อราคามันงามอยู่ครับพี่น้องหน่วยนี้งามของมวยหนึ่งเขาตัวน้อยก็มีของใส่ปลาก็มีครับผมโซนเท่านี้ บรรยากาศครับพี่น้องริมโค้งน้ำจะลงจักหน่อยนะครับผมพี่น้อง มวยโบราณนี่ว่าแต่พอว่าจะเป็นหวยหนึ่งเขา
โบราณ
ติ๊บเขาก็มีพี่น้องกระติ๊บเขา มีแต่ตัวอ่างงามๆครับผมนี่โซนเท่านี้บรรยากาศตลาดนัดไทยลาว อำเภอท่าวังจังหวัดนครพนมพี่น้อง มีอยู่สองวันมีวันจันทร์กับวันพฤหัสมีอยู่สองวันครับผม โอ้ยข้าวโพดครับผมข้าวโพดเด้อมักซาลีพี่น้อง เป็นถุงเลย อ้าบักข้าวโพดเพิ่น
ยี่สิบบาทค่ะ
ถุงละยี่สิบบาทพี่น้อง
ค่ะยี่สิบบาท
เด้อปลาทูสองถุงครับผม ถุงละยี่สิบบาทพี่น้องข้าวโพดที่เพิ่นปอกแล้วครับ แม่ผมฝากไว้เด้อครับเนี่ย หมักฟักหมักเผาครับผมโซนนี้มีแต่หมากครับพี่น้อง ของอยู่ของกินว่าเป็นหมักนาวครับผมหมักกระเจี๊ยบพี่น้องหมักบวบก็มีโซนเท่านี้ โอ้ยส่วนดอกกระเจียวหวานครับผม ห้าสิบบาทพี่น้องเป็นถุงเลยว่าจะเป็นน้องครับผมโซนทั้งนี้ครับผมของอยู่ของกินมันตลาดนัดเท่าไหร่
สามร้อยแปดสิบจ้า
กิโลละสามร้อยแปดสิบบาทพี่น้อง ว่าจะเป็นปลาย่อนปลาเดืองอ่อนครับผมโซนทางนี้ว่าจะเป็นปลา ปลานางครับปลาเดืองอ่อนก็มีปลาตองครับผมโซนทางนี้ปลาถูกปลา มีถูกปลาปลาที่เพิ่นปลาตองที่เพิ่น ขูดให้แล้วก็มีพี่น้องพ่อมาไปเฮ็ดกินได้ครับผมนี่ปลาว่าปลาตองกายก็มี ไข่ปลาครับผมโซนนี้ว่าจะเป็นปลาบึกครับผมโตบักจ้ายหรือมีแต่ปลาครับผมโซนทางนี้ ถุงละห้าสิบบาทก็มีครับผมปลาบึกปลา หัวมันก็มีเด้ผมเต็มเลยตลาดนัดไทยลาวครับผม ของอยู่ของกินหลายแห่งดีพี่น้องมารออะไรครับครับผม มื้อนี้วันหยุดคนกันมาหลายจังหน่อยครับพี่น้องวันหยุดวันวันหยุดวันพักผ่อนน่ะนะครับผม ปลาสะอ่อนปลาปลาในครับผมปลาในปลา ปลาบึกบ่พี่น้องเขาห้องว่าจะเป็นปลา ปลานางครับผมโซนท่านนี้ อืม ว่าจะเป็นปลานางปลาเนื้ออ่อนๆนี่นะครับผมปลาในครับผมโซนท่านนี้ อ่าแต่ของอยู่ของกินเนี่ยหลายครับผมปลานางครับผม
เอาเลยไหมแม่เอา
อืมคือเคลื่อนพี่น้องมาเนี่ยมันเป็นวันหยุดนำหัวหน้าครับผม เป็นวันหยุดนำปลานางครับผม กิโลละสามร้อยห้าสิบบาทครับผมปลาตัว ผู้สนับสนุนเพิ่นครับ อืม ปลานางกิโลสามร้อยห้าสิบบาทครับผมปลานางปลานิ่นครับผมโซนเท่านี้ ปลานิ่นมันปลานิ่นมันลักซีดาเด้อพี่น้องเด้อของอยู่ของกินครับ
อายสองเดือนเนาะคือเคยเห็น
ครับผม ว่าจะเป็นไม้อ้อยไฟครับผมส่วนหมากอัน เอาหมากอ้อยไฟหนังเข้มพี่น้องถ้าหวันกุดสิมครับผมหนังเข้มอีแม่แล้วมันนี่ปลาหนังเข้มกุดสิม หนัง หนังเข้มมัดหมักใจครับพี่น้องของอยู่ของกินมันครับ สมปลาปลาแหลกตอนครับผมส่วนท่านนี่ปลาโถ สมปลาปลาแหลกตอนกระเทียมผักหอมเสียมปลาแหลกตอนมันครับผม กระเทียมหอมแดงหอมแบงครับผมส่วนท่านนี้ของเคี่ยวของผู้เฒ่าครับพี่น้อง ว่าจะเป็นมวยมวยหนึ่งเข่าครับผมส่วนท่านนี้ ปลาครับผมพี่น้องไปปลาหลายแห้งดีนี่ ปลาเพาะปลาเพาะกิโลละร้อยยี่สิบบาทครับพี่น้องปลาเพาะแบบสดๆเลยครับตรงยังมางามมางามอยู่ส่วนของนี่ของอยู่ของกินมันครับ ปลาโถพี่น้องเท่าโอ้ ผำพี่น้องเป็นจานบักใหญ่เลย ว่าจะเป็นมะขามอ่อนช่วงในฤดูกาลเพิ่นครับผมบักขามอ่อนมะแรงตั๊กแตนครับจังซี่นะปลาโถ บ่ว่าจะเป็นตั๊กแตนครับผมบักสมอบักขามป้อมครับพี่น้องของอยู่ของกินครับผลมะแรงร่วมครับพี่น้องนี่ ตกไข่เลยก็มีเลยนี่ ที่ที่มันไข่เลยครับผม บักขามป้อมบักสมอฤดูกาลบ่ว่าจะเป็นมะเข่งครับผมส่วนทางนี้นอสารครับ บ้านอสารเป็นถุงเลยถุงไหนเจ้าบาทครับแม่นะ
อันนี้ถุงละสองร้อย
โอ้ยเป็นเป็นเป็นจานก็มีเนาะครับเนาะ โอ้ยครับพี่น้อง อืม หมักเข่งครับพี่น้องผู้ใดเคยกินหมักเข่งครับผม หมักเข่งเป็นหมักแม่นบ่จะเป็นหมักบวบครับผมไม้อ้อยไฟมะนาวไว้เสียหน้าครับผมปลา ปลาโจกครับผมส่วนเท่านี้ ปลาโจกตัวใหญ่แห้งปลาโจกปลาแม่น้ำโขงครับผมปลาสะอ่อนปลามันครับผม
ค่อยสิเป็นลมเลยเดี๋ยวค่อยพวมเบาให้เราอยู่
ปลาถูกปลาผมครับผมปลาตัวใหญ่แห้ง ก็เอิ้นปลาหยังก่อนหน้านี่
ปลาโดจ้า
โอ้ปลาสโลพี่น้องปลาสโลปลาโดใหญ่พี่น้องตัวใหญ่แห้งมันขายจังตอนนี้บรรยากาศครับของอยู่ของกินกันปลาหน้ามันขายเพิ่นได้หอยมาขายมื้อนี้หอยหอมครับผมหอยหอมกิโลกิโลละร้อยกว่าบาทเด้อพี่น้องเด้อหอยหอมครับผม อืม หอยหอม ครับผมมาแยกกันร้านหน้าเราครับผมพี่น้องของอยู่ของกินกันไปตามฤดูกาลนี่แหละครับว่าจะเป็นเป็นเป็นเห็ดที่เป็นดวกอะไรก็มีแมงขี้ปูมมันเสียหน้าครับของอยู่ของกินหน่อไม้ ช่วงฤดูกาลมัน หั่นไปสดๆเลยหน่อไม้เพิ่น หน่อไม้หมากเข่งครับผมโซนท่านนี้
ละห้าสิบบาทจ้า อะไร ปลาแดก
หมากเข่งครับพี่น้องหมากเข่งหมากกล้วยกล้วยส่วนใหญ่เพิ่นเอาไปเฮ็ดกล้วยสาบมาสินะครับ เพิ่นเอาไปเฮ็ดกล้วยสาบแบบ กล้วยสาบแล้วก็ ไปบ่มกินสุกก็ได้เด้บ่ว่าสิเป็นบวก หน่อหวายครับผม หวายอ่อนๆขายคาขิงหมาก หัวปีไปสั่นปลาสะอ่อนหอยหอมหอย หอยหอมครับผมเนี่ยหอยเดือนี่เนาะครับนาเนาะ <laughs> ผมก็ลืมหลายหอยโพดพี่น้องเลย หอยเดือพี่น้องทุกคนหอยเดือหลายส่วนนี่ของอยู่กินเป็นกระสอบก็มีบ่สิเป็นเห็ด เห็ดปวกที่เพิ่นอันนี้มาแล้วก็มีครับผม ของอยู่ของกินมันครับ ฮ้อนพี่น้องเอ้ยอากาศอบอ้าวมื้อนี้เพราะว่าเราตลาดนัดไทยลาวมันมีอยู่สองวันมื้อนี้วันหยุดนำวันหยุดนำก็เลยแม่ค้าพ่อค้าเพิ่นก็อยากหลายได้จักหน่อยครับแพงมาทางนี้ ไข่ครับผม ไข่ ไข่ เวียดนามลูกละสิบบาท สาวหน่อย <laughs> สาวหน่อยเริ่มดินแล้ว ขายของดีโพดปลาแหลงนัวปลาแดกแซ่บครับผมส่วนนั้นนี่ ไข่เวียดนาม หอมตึงได้พี่น้องปลาแดกเพิ่น เพราะว่าจะเป็นกระเทียมอะโวคาโดครับผมส่วนท่านนี้อะโวคาโดเพิ่นมากล้วยป้าส่วนทั้งผลพี่น้องหลายแห่งมากล้วยเบี้ยกล้วยสาบบ่สิเป็นคาครับผม กระเทียมพี่น้องเอ้ยกระเทียมส่วนนี้ถูกผมซื้อเมื่อมื้อไหนกิโลละห้าสิบบาทก็มีแล้วแต่บางเจ้าเด้อพี่น้องเด้อบางเจ้าเพิ่นก็ขายประมาณกิโลละ ห้าสิบบาทบ่สิเป็นปลาแดกครับปลาแดกนัวปลาแดกหอมปลาแดกตำ ส่วนทางนี้ ก้อยครับผม ก้อยมาเป็นถังเลยก้อยมันของอยู่ของกินก้อยพี่น้องก้อยพุ่น ก้อยพังหอมครับผมพี่น้องเอ้ยส่วนบักเต็มบ่จะเป็นอัน หลายแห่งมานี่คือคืนครับพี่น้องเป็นวันหยุดนำ มะนาวหมักหอยครับผมหอยหอยหอยเสื้อดีที่เพิ่นแกะได้แล้วก็มี ปลา แดครับแมลงร่วมครับผมส่วนท่านี้ผู้สนับสนุนผลบรรยากาศครับพี่น้องเอ้ยริมโขงป้าน้ำลงมานี่น้ำโขงเริ่มลงแล้วพี่น้อง เรือเพิ่นพี่น้องมาซื้อของแล้วเพิ่นก็กลับไปฟังหนังคืนเลยของอยู่ของกินแต่ตามฤดูกาลอู้เขาอู้น้ำพี่น้องทางเมืองดาวมาขายผู้สนับสนุนครับบ่จะเป็นแมลงร่วมครับพี่น้องเป็นจานเป็นจานจานละหนึ่งร้อยบาทก็มีจานละห้าสิบบาทก็มีเพิ่นแบ่งขายอยู่บ่แม่นว่าเพิ่นสิเพิ่นขายแต่แบบเป็นจานใหญ่ๆเลยเด้เพิ่นแบ่งตัวไปเพิ่นแบ่งขายก็มีพุ่น แต่บางเจ้ามันก็ขายบ่คือกันราคา คันไข่มันก็ขายอีกแบบหนึ่งเด้ นี่ครับผู้สนับสนุนลูกต่อครับผมลูกต่อนางจักจั่นครับ โอ้ตอนนี้ถุงนี้หกร้อยบาทครับพี่น้องป้าทุกพี่น้องลูกต่อครับเป็นลูกต่อสดๆเลย
ตัวนี้ถุงเท่าไหร่นะ
ส่วนไหนจะเป็นสุ่มสุ่มปลาตองเด้อพี่น้องให้แม่แล้วสุ่มปลาตองหมักเข่งครับผมบ่ว่าจะเป็นหมักเข่งหมักกล้วยตอนนี้ตำสุ่มจังซี่นะ ข่าขิงครับผมขิงครับพี่น้อง ขิงมันก็มีบ่ว่าจะเป็นน้องงัวหมัก มีทั้งเห็ดครับพี่น้องเห็ดปวกเฮานี่นะเห็ดปวกแบบตามฤดูกาลเลยครับผม หน่อไม้ที่แม่แล้วตุ่มมาเดี๋ยวก็มี เห็ดจานบางใหญ่เด้อบ่ว่าจะเป็นหอยครับผม หอยหอยเป็นหอยเป็นแบบ หอยขี้กระต่ายนะครับ หอยขี้กระต่ายเพิ่นก็มีเพิ่นบอกบักเห็ดกระจานบางใหญ่เด้อน้องงัวครับผมส่วนตัวนี้ ของบรรยากาศอูเขาอูเขาอูน้ำพี่น้อง
เบิร์ดหันน่ะโลสี่
นางจักจั่นก็มีครับ
แม่จ้ะ
ของอยู่ของกินมันครับ บางเจ้ามันก็ขายประมาณ กิโลละแปดร้อยบาทเก้าร้อยบาทก็มีนะพี่น้องแต่ว่าโตคุ้มมันสิแพงเพราะว่ามันมันห้างใหญ่ใช่นะครับบรรยากาศอูเขาอูน้ำเฮา
สีไข่ หนึ่งไข่ไปเลย
ก้อยครับผม <laughs> ก้อยแม่เรา ว่าจะเป็นก้อยผักกล้วยจังซี่เห็ดบดครับผมเห็ดบดอ่อนๆจังซี่นะเห็ดบดบักขามจังซี่ แมงจีโปมพี่น้องเอ้ยของอยู่ของกินบนน้ำยะนางที่เพิ่นอันนี้มาเดี๋ยวก็มี เล่นฟ้าครับพี่น้อง
แม่บ่ได้ยิน
ปลาตัว
แซ่บได้แม่หูบ่ดีเด้อ
อืมกองละห้าสิบบาทพี่น้องว่าจะเป็นเขียดกับปูนาครับผมส่วนทั้งนี้ อืมกับปูนามันแต่สดๆสิเป็นเทศเป็นถุงก็มีของอยู่ของกินมันครับผมนี่ว่าจะเป็นหมักหอยหมักหอยที่เพิ่นแกะฮะแกะแล้วก็มี หอยหอยเชอรี่ที่เพิ่นเอาตาออกนะครับต้มต้มดวงมาเรียบร้อยเลย ว่าจะเป็นหอยที่เป็นจานนะครับผม ปลาลูกนาครับพี่น้อง ปลาลูกนาที่เพิ่นหั่นให้แล้วบอกโทษเดียนหลายครับผมส่งช่วงนี้ครับว่าจะเป็นกระปูนาจังนี่ป๊อดตัวกระปูนาอีแม่เรา กิโลละจักบาทครับแม่ปูนา
สี่สิบบาท
กิโลละสี่สิบบาทครับผม
เรื่องต้องแม่นะห้าสิบบาท แม่ถูก
กระปูนาพี่น้องเลือกเอา นี่แต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องผู้ใดมักเอาไปย่าง ของอยู่ของกินมันกับปูนาหลายช่วงฤดูกาลป๊าดตัว หอย หอยเชอรี่หน่วยใหญ่ๆพี่น้องป๊าดตัว หน่วยใหญ่แห้งอีหลี กับปูนาส่วนทั้งนี้ หมักแตงนั่งแมงแข้ง แมงแข้งข้าวสารครับผม กระปูนั้นอ่อนก็มีนี่ กระปูบางเจ้ามันขายกิโลละสี่สิบบาทบ่สิเป็นบักหอยครับผมส่วนตอนนี้บักหอยหอยโคงครับผมหลายแห้ง บางเจ้ามันขายกิโลสี่สิบบาทบางเจ้ามันขายแค่กิโลห้าสิบบาทก็มีแล้วพี่น้องเพราะว่าแต่ละจุดมันขายบ่คือกันน่ะนะครับ หมักเข่งพี่น้องผู้ใดเคยกินครับ หมักเข่งมัดละสิบบาทบ่ซั่น มัดใหญ่แห้งว่าจะเป็นเห็ด เห็ดปวกครับผมส่วนตอนนี้ เห็ดปวกจานมักใหญ่พี่น้องเหมือนเห็ดปวกเรา เห็ดปวกหมากเข่งแมงแข้งครับผมส่วนตอนนี้ว่าจะเป็นแมลงด้วงแมงขี้ปูมเรียกว่าแมงขี้รองเสียหน้าครับผม อืมแมงจากกระแตนห้องนาแล้วครับผมพี่น้องของอยู่ของกิน
ไปซื้อขนมปังอันนี้เด้อโอนนำมาเด้อ
จากกระแตนสดๆเลย
ย่างมาจะหน่อย
หมักหอยเกาลัดมันเสียนะครับ กบย่างก็มีครับพี่น้องว่าจะเป็นกบที่มันย่าง เห็ดปวกพี่น้องเอ้ยแมงขี้ปูมผล ของอยู่กิน ปล่อยสดๆเลยแหนงย้อนกับแม่ แหนงโอ้นอเราที่เดียวผมนึกว่า ยอดอ้อยสนอกโมแมนได้พี่น้อง อ่าโถ หวายครับพี่น้องหัวหวายของอยู่ของกินครบมันเป็นหัวเสียหน้าครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ยหลายของจะบ่จะเป็นหัวหวายหมักเข่ง เมล็ดบักทั่วก็มีครับผมของอยู่กินว่าจะเป็น อันนั้น กอยครับผมเป็นกะละมังเลย
ก่อยเด้อจ้าก่อยเด้อ
ไปว่ารถติดพี่น้องรถติดโซนช่วงนี้สายๆมาเลยรถติดดีโซนนี้ กะละมังหมักใหญ่เลย
ก่อยงามๆเด้อ
โอ้ยกระปูนาส่วนตรงนี้ ของอยู่ของกินกันไปของหลายแห่ง สมหมูปลาพี่น้องสมหมูปลาห่อละยี่สิบบาทว่าจะเป็นบังคลามพี่น้องบังคลามบักใหญ่พี่น้อง บังคลามข้าวจีปาเต้พี่น้องเอ้ยก้อนละสามสิบบาทก้อนละสี่สิบบาทก็มีมันจะเป็นขนมข้าวกำครับผมโซนถนนบรรยากาศวันนี้วันหยุดนำ วันหยุดพี่น้องวันหยุดมื้อนี้
คนหลายเนาะ
แม่นครับผมวันแม่ได้ไกลจะมาวันแม่ได้ขนมขนมข้าวกำครับผม ว่าจะเป็นสมหมูปลาของอีแม่เราโซนทั้งนี้ นอสารครับนอสารแม่งแข้งคอ ของอยู่ของกินหลาย ผู้สนับสนุนเพิ่น อยู่หลาลานบ่ได้คนก็สิหลายเลยจักหน่อยมื้อนี้เพราะว่าวันหยุดนำเด้ก็พี่น้องเพิ่นก็ เอาของมาขายกันหลายอยู่เด้ของอยู่ของกินบ่สิเป็นลูกต่อจังซี่นะครับบักเกาลัดพี่น้อง อาโวคาโดบักเกาลัดสมหมูปลามาสิครับผม สาวถาดพนมพาหล่อพาเที่ยวพี่น้อง หน้าก็ได้หลายแต่หน้ามื้อนี้
ของเยอะมาก
<laughs> เกลือแต่เกลือแต่มันมันซื้อของเพื่อซื้อของไปขายบ่หน้านี่ โอ้แสดงมันเป็นร้านอาหารบ่หน้าเห็นร้านอาหารขายบ่ โอ้ยใบบักพริกหมูก็มีสาวถาดพนมพี่น้อง ช่อง YouTube เพิ่นก็มีเรื่องของหน้าเราเพิ่นก็เฮ็ดช่อง YouTube คือผมนี่แหละพี่น้อง อร่อยไปติดตามเพิ่นได้เด้อของหน้าเพิ่นบรรยากาศอูเขาอูน้ำมันนะครับ เพราะว่าสิเป็นมะเขือครับผมผมโซนท่านนี้ศูนย์สุดท้ายจะเป็นศูนย์โซนเกษตรพี่น้องเอ้ยโซนเกษตรแต่ก่อนท่านบ่จะเป็นมะพริกครับ มะพริกมะถั่วดินจังซี่ มะพริกมะเขือเทศน้อยใหญ่แห้งดีดี โอ้ของอยู่ของกินเพิ่นหลายแฮง บักเขือ หอมใหญ่ครับพี่น้องหอมใหญ่เฮาไปใส่ผัดผัดเผ็ดหมักแตงจังซี่แป้งกระเทียมหอมแขกโซนทางนี้โอ้ยสตอสตอหมากสตรอเบอรี่ครับผม อืม อืม ของอยู่ของกินมันหลายครับพี่น้องบักพริกครับผมโซนทางนี้ <laughs> สาวน้อยเพิ่นคืนเพิ่นอายนะพี่น้อง ป้าของอยู่กินหมักมะละกอว่าจะเป็นหมัก ที่เพิ่นเผามาให้แล้วโอ้ยหน้าของเจ้าเบิดบ่หน้ามื้อนี้ เบิดก่อนวะ <laughs> ไข่เบียดหน้าของหน้าเราขายดีครับมื้อนี้โอ้ บ่สิเป็นกระปูครับผม ครับผมไล่เลย บ่ว่าสิเป็นบักอันนี้ หมักหอยครับหมากกล้วยส่วนนั้นมีแต่หมากเขาโซนทั้งนี้ หมากกล้วยหลายหลายเลยบักกล้วยเพิ่นบ่ว่าจะกล้วยตำกล้วยกล้วยตำครับผมส่วนหนึ่งกล้วยตำกล้วยเฮ็ดกล้วยสาบมันสินะครับ หลายแห่งตัวมันกำลังเทิมก็มีนี่กล้วยตานีครับผมนี่บีบักใหญ่เลย พี่น้องเป็นกระปูหน้าพี่น้อง <laughs> กระปูหน้ามีทั้งบามีทั้งหาบ หาบกระปูหน้าหาบักใหญ่เลยหุ่นของอยู่ของกินมันครับผม กระปูหน้ากิโลละยี่สิบบาทสัตว์ตัวนี้แห้งถูกครับผม <laughs> โอ้ยกระปูหน้าเพิ่นปูยังอ่อนๆเลยกิโลเลย
สิบห้าบาทแล้วมาหาก็ไปละไว้แล้วมันเท
โอ้ยโถ หลายแห้งเป็นกระปูกระปูหน้าแบบ
เอาตัวแยกหน่อย
อ่อน
เจ้าของสิเอาอยู่
ปลาเพิ่นหลายแห้ง
แล้วอันนั้นแล้วแล้วหลายๆแล้ว
มันสิออกด้วยนี่แม่
อันนั้นอัดแบบให้เจ้า
<laughs> กิโลจักบาทมันขายกิโลจักบาทแม่น
สาวว่า
โอ้ยแม่นครับอยู่อยู่ในอยู่ในมันแห้งขายแพงอยู่ในสี่สิบบาทพุ่นครับผมนี่ป้าตัว
รักบ่ลงสามเลย
อืมส่วนครับผมของอยู่ของกินมันครับ บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องหลายคือคือมันนี่เป็นวันหยุดนำวันหยุดนำหลังเทศบาลเนี่ยเต็มแหย่ก็เลยยามเช้าๆส่วนนี้จะเป็นอาหารทะเลครับผมส่วนนี้จะเป็นอาหารทะเลพวกปลาบึกซูชิครับพี่น้องของอยู่ของกินโซนทางนี้
บอก
มีทั้งเข็นครับพี่น้องส่วนไหนจะเป็นอาหารสุกครับผมโซนทางนี้ อาหารสุกหมกแกงแกงหน่อไม้ก็มีบ่สิหมกปลาผัดไทยจังซี่นะครับผม ของอยู่ของกินผัดไทยเป็นหมกหมกหมกเป็นห่อห่อละยี่สิบบาทบ่สิผัดไทยผัดสดๆเลย อาหารสุกครับพี่น้องบ่จะเป็นย่างหมูย่างไก่ย่างนกไปครับส่วนตรงนี้ มีเบิดครับผมของอยู่ของกินมันครับ ว่าจะเป็นสูตรต้มครับสูตรต้มของนี้สูตรต้มต้มนั้นชุดละหนึ่งร้อยบาทครับผมเนื้องัวเผาไปเสียนะครับ ส่วนเรื่องบักแตงกองละยี่สิบบาทครับบักแตงผักหอมมันเสียนะ มันกองละยี่สิบบาทพี่น้องว่าจะเป็นมันเป็นเผือกมันเสียนะครับผมของอยู่ของกินหลายบ่สิปลากด ปลากดพี่น้องปลากดยังสดๆเลย ปลากดกิโลละร้อยกว่าบาทร้อยแปดสิบบาทก็มีครับผมมื้อนี้คือคืนดีพี่น้องคนก็หลายเพราะมันเป็นบ้านหยุดนำสมปลาครับผม
เพราะว่ามันมันบ่มีไข่มัน ไปอีตู้นั้นบ่มีไข่
สมปลาช่วงที่ว่าสิเป็นเขียดอ่อนๆ
ห้าสิบกับซาวเด้อ
ของอยู่ของกินครับว่าจะเป็นปลาแห้งกบครับกบนายังแบบสดๆเลยกบนาเพิ่นครับผม
นี่พรุ่งนี้น่ะใหญ่สุด น่าสิเอา
กบนากบเลี้ยง ว่าจะเป็นปลาย่อน กบครับผมควายสดๆเลยว่าจะเป็น ปลาในครับผมนี่ ปลาในหน่อไม้ครับผมส่วนทางนี้บ่จะเป็นแมงจีโปมเห็ดบดอ่อนๆหน่อไม้แต่ส่วนหน่อไม้ช่วงฤดูกาลมันว่าจะเป็นเห็ด อ่อนๆเลยของอยู่ของกินมันครับผม